ภัทรภูมินทร์ร่องน้ำที่1
ครับ
เทพวชิรวิทย์ร่องน้ำที่2
จักรนารายณ์ล่องน้ำที่3ครับ
เพชรมงคลร่องน้ำที่4เอาละครับ
เที่ยวแรกเทพวัชรวิทย์เป็นที่หนึ่งจักรนารายณ์เป็นที่สอง ที่สามได้แก่ภัทรภูมินทร์ที่สี่เพชรมงคลสอสิงห์สวัย
ครับชนะก็4แต้มที่2 ก็3แต้มที่3ก็2แต้ม
ใช่
ที่4ก็1แต้ม
มีอยู่ในมือ
อยู่ในมือแล้วครับเมื่อเที่ยวแรก ดูเที่ยวนี้ครับ จะพลิกโผหรือไม่ วัชรวิทย์ จะทำได้ไหมทำได้ก็เลยแชมป์ไปเลยครับ จักรราจะกลับคืนมาหรือเปล่าต้องดูครับเที่ยวนี้ครับ ปล่อยเถอะครับ ถ้านิ่งแล้วปล่อยเลยครับ เหลือ40ร้อยลำเข้ามาแล้วครับ ต้องนิ่งครับต้องนิ่งครับกรรมการไม่ปล่อยครับเพราะว่ารอยลำอย่างนี้ต้องนิ่งๆครับ
ถ้าจักรนารายณ์สามารถพลิกกลับมาชนะเทพวชิรวิทย์ก็จะทำให้มีโอกาสแต้มเท่ากันต้องวัด
ด้วยเวลา
เอาสองเที่ยวมาเอาเวลามาดูกัน มารวมกัน
ใช่ ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยเที่ยวนี้หลังชนฝาแล้วพี่น้องชาวเรือที่เคารพครับเปิดไปผายดูที่ว่าทางด้านโค้ชยุทธจะยอมซีโรลาบหรือเปล่าในนามของเทพวัชรวิทย์เปิดไปผายไม่เก่งศักดิ์ไม่เก่งสีไม่เก่งบารมีบอกว่านะนางไม่มองตัวใครตัวเผือกแล้วว่าตอนนี้ต่างคนต่างบี้พุ่งทะยานออกมาเรียกว่าพุ่งทะยานออกมาเอาด้วยหมาดีไว้ในนามของจักรนารายณ์จักรนารายณ์ในเที่ยวนี้พัดภูมินก็ไม่ยอมทางด้านเพชรมงคลสิงห์สวัยบอกว่าข้าไม่ใช่ไม้ประดับเว้ยว่าแล้วเปิดไปผายตีหนีขึ้นมาแล้วจ้า
ขึ้นมาแล้วจะดูได้ตลอดไปหรือไม่ว่าดูเทพวัชรวิทย์จะนำได้หรือไม่นำได้นำไปจากรายไล่บีใช่ไหมคะแนนจะเป็นรองจากรายไล่บีวัชรวิทย์ก็ไม่ท้อไม่แท้ตามด้วยลูกที่1ลูกที่4ต่างคนก็ต่างพายต่างคนต่างเปิดประมาณ180เมตรดูได้ว่าเทพวัชรวิทย์นำมาแล้วครับวัชรวิทย์นำมาแล้ว
จะนำได้ตลอดลอดฟังได้หรือไม่ได้ครับต้องดูกันยาวๆครับต่างคนต่างใส่กันครับเที่ยวนี้ดูที่ว่าเทพวชิรวิทย์ใส่เสื้อสีชมพูไผ่เบียดไผ่เบียดไผ่เสียดไผ่เสียดไผ่ดึงไผ่ยาวไผ่สาวจากนารายณ์นารายณ์ไล่บี้จี้ตามมาแล้วหัวเรือสีเขียวขึ้นมาจะแซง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 ได้ไหมแซงได้หรือเปล่า
จะแซงได้ไหมแซงได้หรือเปล่าผ่านระยะทาง200 เมตรมาแล้วขอรักกับผมยังนำโด่งเลยทีเดียวยังนำโด่งแบบหล่อๆเลยทีเดียวเสื้อสีชมพูในนามของเทพวชิรวิทย์เข้าสู่ระยะ100 เมตรสุดท้าย
เอาละไว้ดึงหนักดึงยาวในนามของเทพวชิรวิทย์แต่ว่าตอนนี้ทางด้านเอาละไว้ทางด้านจากนารายณ์ชิงเปิดชิงอะไรชิงเคาะชิงเคาะชิงเคาะแต่จะทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันตอนนี้คือประมาณหนึ่งกระทงเรือแต่ว่าทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันทัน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 ไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทั
ทันไม่ทันทัน
น
ทันไม่ทันเข้า
ไม่ทัน เส้นชัย
ชัย
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มาดูครับอันดับ3อันดับ4ครับภัทรภูมินทร์ก็นะก็เบียด เข้าเส้นชัยตามไปครับ
ครับเรือเข้าเส้นชัยต้องรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับสักแป๊บหนึ่งครับ ครับจบนะครับประเภท30ใบพายมาดูเที่ยวต่อไปครับประเภท40ใบพายบ้าง
ครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานเรือ30ฝีพายในรอบชิงที่1ถึงที่4นะครับขอบคุณนะครับนะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็วันนี้หมดภารกิจสำหรับท่านแล้วนะครับเตรียมต่อสู้ต่อครับเตรียมต่อสู้ต่อไปในระยะ200ในวันพรุ่งนี้วันนี้ทางสมาคมขอขอบคุณครับนะที่ท่านทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับพักผ่อนเลยครับ อย่าลืมใช้คูปองนะครับทั้ง4ลำนะครับเดี๋ยวคูปองจะเหลือครับ
รีบมาใช้เดี๋ยวหมดอายุ
ใช่ฮะ
แล้วมาใช้ฝากผมมาเลยครับผมใช้เอง
เหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ขอกินไก่หน่อยครับนะขึ้นไปข้างบน